ก็วันนี้ก็สวัสดีเช่นเคยนะครับผมก็ทำ วันนี้มาทำเบรกนะครับ มาทำขาเบรกนะครับ ทำขาเบรกแบบตัวคลิก150นะครับ ตัวคลิก150แล้วก็เป็นงานเชื่อม อะไรนะ อาร์กอนนะครับ เป็นงานเชื่อมอาร์กอนนะครับ ไม่ใช่เชื่อมแก๊สนะครับผม อันนี้เป็นงานเชื่อมอาร์กอนสำหรับคนที่ไม่ค่อยรีบนะครับ จะเชื่อมอาร์กอนให้นะครับ แล้วก็มันจะ ค่อนข้างแน่นหนามากกว่างาน เชื่อมไฟ เชื่อมหนาพอกันแหละ แต่ว่าความ แน่นของอลูมิเนียมที่มันไปเกาะติดกับ ตัวอาร์มเนี่ยมันจะได้เยอะกว่า แต่พูดไปจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวพามาดูแล้วกันครับ เดี๋ยวพามาดูเลยนะแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังโยกอยู่ มองไม่เห็นแสง ต้องเปลี่ยนมุม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นคลิก150นะครับ แต่ว่าอาร์มนี่ก็จะ แบบนี้นะครับ จะมีความแน่นหนา ของตะเข็บเลยนะครับ นี่ด้านนอกนะครับ แล้วมาด้านในนี่จะ แน่นหนามากๆนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมยังไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะครับ ก็เลย เอามาถ่ายให้ดูก่อนว่าความแข็งแรง ที่งานไม่ค่อยด่วนเท่าไหร่นะครับ จะได้งานแน่นหนาแล้วก็ ค่อนข้าง สวยงามเรื่องการเชื่อมนะครับ โอกาสบินโอกาสหักไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ นี่นะครับ แล้ว ให้ดูเราซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะเข้าไปข้างในก็เย็บตะเข็บเหมือนกับข้างนอกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกกินเต็มขอบจานนะครับ แล้วก็ มา ด้านนี้นะครับ ด้านบนนี้ก็ เต็มขอบจานเช่นเดียวกันครับ มืดหน่อยไม่ได้เปิดไฟนะครับผม นี่ สีเดิมๆนะครับ อันนี้ก็ตะเข็บเดี๋ยว ผมจะทำสีอยู่นะครับ แต่ว่าเอากระดาษทรายลูบๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าให้เหลือตะเข็บ ไว้นะครับ ให้มันเป็น สัญลักษณ์ในการ อะไรนะงานเชื่อมบ้างนะครับ ถ้าเอาออกหมดเลยมันเป็นงานแบบว่างานสร้างแบบเนื้อเดียวกันน่ะ ก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวมันไม่แข็งแรงนะครับ รอยเชื่อม รอยหนึ่งก็ถ้าเอาออกไปเดี๋ยวมันความแข็งแรงมันหายไปนะครับ ประสบการณ์เคยมีหักนะครับของผมนะครับ เคยมีหักแต่ว่าก็แก้ให้นะครับ แก้ไขให้นะครับ เพราะว่าไองานเชื่อมบางตัว ถ้ามันเป็นงานแบบเขาเชื่อม ให้ไม่แน่นนะครับ มันไม่อยู่นะครับ เวลาเบรกหนักๆครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาทำให้แบบ ให้ดูก่อนว่า ที่ผมเอาไปเชื่อมมาให้ มันจะแน่นหนาแบบนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรง2ด้านนะครับ ไม่เห็นภาพ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มาดูกันเลยนะ สดๆ เอาถอดปั๊มมาก่อน วันวันหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ผมกับผมเนี่ยมีแต่กับอยู่กับเบรก อยู่แต่กับขาเบรกรถเนี่ยเรายกออกก่อน ยกปั๊มออกก่อนนะครับ ก็ใช้น็อต2ตัวนะครับ อันนี้ผมแค่เอามา ลองเฉยๆ นี่นะครับ ล้อเอานอนไว้ก่อนเดี๋ยวล้มนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับใกล้ๆ นี่นะครับ มันจะเป็นตะเข็บ เย็บรอบนี้เลยนะครับ แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เหนียว เหนียวแน่นแข็งแรงมากๆนะครับ อันนี้ความหนา 10 มิลนะครับผม ความหนา 10 มิลนะครับ นี่หนามากๆนะครับ หนา 10 มิลมาดูด้านในกันบ้างนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับ อันด้านนอกเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้พ่นสี เดี๋ยวมาดูตอนพ่นสีเสร็จอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ นี่ ด้านนี้ก็เย็บ แต้มตรงนี้รอบเลยนะครับ อันนี้เป็นงานไฟอาร์กอนครับ ไฟอาร์กอนนี่งานอาร์กอนนี่ดีอยู่แล้วนะครับ งานอาร์กอนนี่ สุดยอดของงานเชื่อมอยู่แล้วนะครับ เชื่อมได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เต็มหมดนะครับ ผมให้เขาพอกหมดแล้วครับ รอบนี้ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ลูกค้าจะได้มั่นใจนะครับว่างานเชื่อมที่ผมเอาไปเชื่อม ถ้าเอารถมาฝากทิ้งไว้นะ ผมจะทำแบบนี้ให้ได้อยู่ แต่ว่าถ้า เอามางานด่วนๆมานะครับ ผมก็ต้องไปอีกร้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไป เชื่อมเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไงอ่ะ มันเป็นงานด่วนนะครับ ผมทำที่บ้านคนเดียว มันทำไม่ทันนะครับผม ต้องหาตัวช่วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเอามาฝากรถไว้ ผมก็จะทำงานชุดแบบนี้ให้นะครับ จะมีความแข็งแรงมากมากมากเลยนะครับ มากกว่า ไม่มีหักนะครับ เอาค้อนทุบก็ไม่หักแน่นอน รับประกันนะครับ ถ้ามันหักเอาค้อนมาตีหัวผมเลยนะครับ <laughs> พูดไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่ผม พ่นสีเสร็จแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นแบบแต่ว่าไอ้พวกนี้ผมก็ อาจจะตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผม นิดหน่อยแค่ลบคมนิดหน่อยครับ เพราะมันใช้เครื่องเจียที่บ้านไม่ได้นะครับ ต้อง ใช้ตะไบแต่งเอาแล้วก็กระดาษทรายลูบเอานะครับผม เนี่ยก็แข็งแรงนะครับดูนะ เนี่ย เย็บ รอบเลยนะครับสองข้างนะครับผม อันนี้ใช้ปั๊มเวฟ 125R นะครับสำหรับใครที่อยากได้ อาร์มสร้างที่แบบแข็งแรงแบบนี้นะครับ ก็ ถ้ามาเองไม่ได้นะครับ ส่งล้อมานะครับ ส่งอาร์มมานะครับ ส่งล้อมาส่งอาร์มมา ส่งบูชล้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ แบบนี้แล้วก็ส่งกลับไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ ก็มาดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เริ่ม อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูมุม3มิติกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างบนนะครับผม ก็จะ ขัดออกไม่หมดนะครับ ไม่ขัดออกหมดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวความแข็งแรงมันจะหายไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ ขัดประมาณนึงนะครับผม นะฮะ ผมก็ขัดออกประมาณนึง แต่ว่ามันจะจับอยู่ตรงพอดีเลยนะครับ ขาจับนี่พอดีไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ ขาดำๆนะแป๊บนึง ตัวสีดำก็ใกล้ๆกับจาน นะครับผม นี่ฮะสเปค เดิมๆนะครับผม เอาไม่ชัดอีกอะเอาใหม่เอาใหม่ เอามุมนี้กันบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ผมมีแต่สเปคแบบนี้นะครับผม ปั๊ม ยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็ ลองทักทายมานะครับ ปั๊มแท้ก็มีนะครับผม ปั๊มแท้ก็มีนะครับ เป็นปั๊มเวฟ 125R นะครับ แต่ว่าราคามันจะสูงกว่านี้ เยอะหน่อยนะครับผม หากใครสนใจงานดิสเบรกแบบ งานที่ผมทำนะครับ งานตัวนี้นะครับ เชื่อมมาตรฐานแข็งแรงครับ แข็งแรงมากอันนี้ เชื่อมรอบเลยนะครับ เชื่อมรอบเลยแล้วก็ เอามา ขัดพ่นสีให้นะครับ กบเกลื่อนนะครับผม กบเกลื่อนความไม่สวยนะครับ ก็เพิ่มความสวยขึ้นมา นิดนึงนะครับผม แข็งแรงนะครับ รับประกันให้แข็งแรง ถ้าไม่แข็งแรงมาทุบเลยนะครับ เอามาทุบดูเลย <laughs> เอามาทุบดูนะไม่ได้ทุบหัวผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นงานสร้างขาอาร์ม อยู่ระยองนะครับผมระยองนะครับพี่เขาอยู่ระยอง เขาอยากได้อยู่ข้างบนนะครับเขาอยากได้อยู่ข้างบนก็เลย เอาตามนั้นแต่พี่เขาเน้นมาว่าให้มันแข็งแรงนะครับ แข็งแรงก็โอเคครับผมจัดให้ตาม ที่พี่เขาขอมานะครับให้มันแข็งแรงนะครับก็รอบด้านเลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะ หลบพ้นนะครับ อันที่ผมเลือกใช้ปั๊ม เวฟ 125R นี่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมี2 pot นะครับผม มันมี2 pot มี2 pot แล้วก็มันมี พื้นที่ข้างหลัง น้อยนะครับมันไม่ค่อยกว้างมันจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ มันจะมีพื้นที่ตรงนี้น้อยนะครับ แล้วเวลาก้านแม็กมันไม่เท่ากันนะครับผมโดยมากมันจะ ปุ้งออกมาเยอะนะครับ ถ้าใส่ปั๊มใหญ่ๆเข้าไป มันจะไปติดก้านนะครับผมมันติดก้านแล้วก็เราจะทำงานลำบากและทีนี้มันติดก้านเราต้องมาปรับแต่ง ตัวปั๊มนะครับผมไม่ปรับแต่งตัวปั๊มก็ต้องปรับแต่งที่ก้านแม็กนะครับ มันจะเสียเวลามากกว่านะครับผม เสียเวลามากๆนะครับแล้วเสียเวลาทำด้วยนะครับผม ก็อยากให้สะดวก สุดๆถ้าให้สะดวกสุดๆเลยก็ต้องเป็น แบบนี้เลยนะครับแบบที่ผมมีอยู่นะครับถ้าใครอยากได้แบบ ดิสเบรกที่อยู่เบรกอยู่มั่นใจนะครับแล้วก็เบรกน่าจะไม่ค่อยหมดเร็วนะครับผมก็ใช้มา นานแล้วนะมันไม่ค่อยหมดนะครับ ก็ใช้แบบนี้นะครับผมใช้เป็นปั๊มเวฟ 125R นะครับตัวล่าง เวฟ 125R ตัวล่างล้อหน้านะครับผมแล้วก็จานเวฟ 125R นะครับ 125R 125S นะครับตัวเก่าๆนะมันจะมีจานแบบนี้นะครับ4รูนะครับเจาะง่ายนะครับ mark ง่าย mark ตำแหน่งง่ายว่างั้นนะครับแล้วก็ไอ้ปั๊มเนี่ย มันเล็กกระทัดรัดนะครับ พวก ปั๊มเดี่ยวนะครับปั๊มเดี่ยวพวกเวฟ 110i เนี่ยผมเคยลองใช้แล้วครับมัน ไม่ค่อย มันอยู่นะครับแต่ว่ามัน ปั๊มมันยังโคงเคงนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาลองใช้ของโซนิกนะครับผมโซนิกก็ใหญ่ผ้าเบรกหนาดีนะครับ แต่ว่ามันก็โคงเคงเหมือนกันนะครับเวลาผ้าเบรกจะหมดมันจะเอียงหัวลงนะครับช่วงเสานี่มันจะ ถอยออกมาเยอะนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดคือว่าตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมมีที่ผมลองใช้มาหลายๆปั๊มแล้วก็ราคา เท่าๆกันกับยี่ห้ออื่นนั่นแหละครับแล้วก็แต่ว่ามันง่ายกว่านะครับ ปั๊มยี่ห้ออื่นก็มันใหญ่นะครับเพราะปั๊ม X Max N Max มันจะใหญ่มาใส่แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับติดก้านหมดติดก้านตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับติดก้านตรงนี้หมุนนี่ติด แน่นอนนะครับ ต้องมาตัดแต่งปั๊มแล้วก็ต้องมาตัดแต่งล้อนะครับผมเสียเวลามากนะครับเสียของด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ่ายลงไป เจ้าตัวรถเจ้าของรถน่าจะได้เห็นนะครับผมเขาฝากมาหลายวันแล้วแต่ว่าผม ไม่ว่างทำนะครับผมติดงานอย่างอื่นอยู่นะครับผม นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ทักทายมาหาผมเลยนะครับ แบบนี้นะครับมีแบบเลยนะครับผม อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งล้อส่งอาร์มส่งบูทมานะครับเดี๋ยวผม ทำให้นะครับผมทำส่งกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆบ๊ายบายแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม